มันจะเป็นอย่างนี้มันจะหักเองที่นี่ครับแผลสะอาดเราเรียกว่าแผลสะอาดวิธีการเก็บใบในมะเขือเทศนะครับทุกคนจะชอบใช้กรรไกรผมก็เข้าใจมันง่ายนะครับเวลาใบมันเหนียวอ่ะมันจะได้ง่ายอีกทีนะครับแต่ผมไม่แนะนำใช้กรรไกรนะครับคนที่เก็บใบแนะนำเก็บใบตอนเช้าครับเวลาตอนเช้าใบมันกรอบดีแต่เวลามาใบสองใบสามมันหักไม่ได้มันเก็บใบไปได้มันยากครับ ที่นี่ครับ ใบมันมีข้อของมันอ่ะที่นี่ครับเวลาเราเก็บใบนะครับ เราเห็นไหมครับมันจะหักเองที่นี่ครับตอนนี้ยังไม่ออกนะครับอย่าดึงนะครับ เอาขึ้นไป แล้วก็ออกมาเองครับอันนี้เป็นวิธีที่แผลสะอาดเราเรียกว่าแผลสะอาด
ไม่มีบาดแผลเยอะ
ใช่ครับไม่แบบตำหน้าก็ไม่มีรอยแต่มันดูมันนุ่มละ <laughs> ทีนี้อ่ะมันเรียกว่าข้อใบ ก็เวลาเก็บใบนะครับมันง่ายครับ เอามือมาลงเอานิ้วตั้งไว้ที่นี่นะครับแบบนี้ แล้วก็มันจะไปเองเห็นไหมครับผมใส่นิ้วที่นี่เวลาตัวนี้ไอ้ดึงมันจะดึงยาวมันไม่สวยอ่ะแต่ถ้าเอาขึ้นไปอีกทีนึงครับแบบนี้ มันไปเองครับคนที่ทำให้มันมีแผลเยอะต้นมันจะมีความเสี่ยงที่ได้เป็นโรคเป็นเชื้อราแล้วก็ต้นมันเครียดเพราะว่ามันเจ็บจริงๆนะครับต้นก็มีความรู้สึกเหมือนกันแต่เราไม่ได้ฟังเขา เนี่ยไม่ดีครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาเก็บใบแบบนี้ไม่มีโอกาสที่เชื้อราเข้าไปนะครับ วิธีการเก็บใบกับเมโนโปรเกษตรนะครับอย่าลืมนะครับ Smart Farming ต้องมี Smart Farmer ครับ ขอบคุณนะครับ